สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีตุลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ ปี 65 วันนี้จะมาในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านอยากจะบอกหรืออยากจะสื่อสารอะไรกับพวกคุณบ้างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ก็จะเป็นเทวดาประจำตัวของคุณก็ได้นะคะ โอเค ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อน ถ้าใครจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot.online.com ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงกับนีน่าเป็นส่วนตัวพิเศษนะคะ ก็แอดนีน่าทาโร่เข้ามาได้เช่นเดิมนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงาน oracle ใบแรกของคุณกันเลยนะ วันนี้จะมาในหัวข้อที่แบบ ไม่อยากให้เครียดนะ อยากให้แบบผ่อนคลายสบายๆนะคะ แบบ relax relax บ้างเนาะ เป็นการมารับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆจากท่านแล้วกันนะคะ oracle ใบแรกนะคะ เป็นเหมือน guideline ชีวิตที่คุณกำลังเผชิญอยู่หรืออะไรก็ตามนะคะ ท่านได้พูดถึงอะไรบ้างนะคะ ในตัวคุณยังไงบ้างเนาะ ท่านบอกว่า ถ้าให้สังเกตดูไพ่ใบนี้นะคะ คุณมองเห็นสะพานไหม สะพานที่อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ ท่านบอกว่า ทั้งสูงทั้งแคบ ทั้งสูงและก็แคบด้วย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณจะเดินเหยียบย่ำอะไรลงไปก็ตาม ให้คุณมีสติ ไตร่ตรอง คุณคิดรอบคอบให้มากๆ เพราะทางที่คุณอยู่ตอนนี้คือมันเป็นทางที่แคบแล้วก็บีบ เหมือนมีใครกำลังบีบคุณนะให้แบบอยู่ในที่ที่แคบลง แคบลง บีบให้คุณอยู่ไม่ได้ และก็สูงเปลี่ยวด้วยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่ท่านบอกมาแบบนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ทาโร่นะคะ ท่านพูดถึงอะไรตัวคุณบ้าง แบบเรื่องราวทั่วๆไปในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ท่านพูดถึงเรื่องเงิน ซะส่วนใหญ่เลย ตุลในช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องของเงิน คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ ไม่ใช่ไม่เก่ง คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆ คือ คุณเป็นคนที่ชอบลงทุน เอาเงินไปลงทุน เพื่อให้มีผลผลิตกำไร ให้มันผลิดอกออกผล ไม่ว่าการลงทุนนี้จะเป็นในรูปแบบใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการเทรด การหุ้น การลงทุน หรืออะไรก็ตามนะ หรือทำธุรกิจออนไลน์ หรือเสริมอะไรก็ตามนะคะ คุณมักจะมีกำไรในตรงจุดนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่ มันก็แปลกตรงที่ว่า เฮ้ย มีรายได้เข้ามาเยอะก็จริง แต่ทำไมรายจ่ายมันก็เยอะตามไปด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นวันนี้อาจจะมีกำไรวันละ 700 800 เนาะ 700 800 ได้มาจาก งานเสริมออนไลน์อะไรก็ได้นะคะ คุณได้กำไรมา แต่พรุ่งนี้สิ ทำไมฉันถึง มีค่าใช้จ่ายที่มันเยอะกว่าวันนี้จังเลยอะไรประมาณเนี้ย คือนีน่าก็เลยรู้สึกว่าคุณหาเงินเก่ง แต่คุณน่ะ ก็มีรายได้มีรายจ่ายเยอะเหมือนกันนะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ค่อย happy กับการหาเงินสักเท่าไหร่ แต่ถามว่ามันช่วยคุณได้ไหมมันช่วยคุณได้ มันจุนเจือคุณได้ช่วงนี้ชีพจรของคุณจะลงเท้าบ่อยมากคุณจะเดินทางบ่อยแต่การเดินทางของคุณไปแต่ละครั้งเนี่ยคือมันต้องแบบใช้เงินเยอะกับการเดินทางมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อย happy กับการเดินทางไปทีไรก็เสียเงินทุกทีอะไรประมาณนี้บางทีมันเกิดอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหน่ายๆอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของงานถ้าถามว่า งานที่คุณทำ มันเป็นยังไงคืองานดีไหมงานดีงานมั่นคงนะไม่ใช่ไม่ดีงานดีงานมั่นคง ตอนนี้คุณน่าจะกำลังคิดนอกกรอบบางคนทำธุรกิจ อะไรนะบางคนเนี่ยทำ อะไรเรียกว่าอะไรอะเป็น งานประจำอยู่แล้วแล้วก็กำลังมองหารายได้พิเศษเพิ่มเติมธุรกิจออนไลน์ที่น่าบอกไปเมื่อสักครู่คุณทำธุรกิจออนไลน์ด้วยหรือทำงานเสริมเพิ่มเติมไปด้วยอะไรประมาณนี้บางคนเทรดหุ้นอะไรประมาณเนี้ยคุณก็ทำได้อยู่นะค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะค่อนข้างที่จะดีเพียงแค่คุณเดินทางหมดแล้วก็ค่าใช้จ่ายการเดินทางมันค่อนข้างจะเยอะแค่นั้นเองรวมถึงในเรื่องของชีวิตคู่คือน่ารู้สึกว่า คู่ของคุณอ่ะเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมีฝีมือหาเงินเก่งนะแต่ว่า ทำไมเวลาที่คุณกับคนรักของคุณคู่ของคุณเวลาอยู่ด้วยกันน่ะคุณจะรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ค่อย happy อ่ะมันเหมือนแบบมันเหลื่อมล้ำหรือมันช้ากันไปแค่ก้าวเดียวอะไรประมาณเนี้ยอย่างเช่น ตัวของตุลเดินไปแล้วก้าวนึงแต่เขาอ่ะ เหมือนยังห่างจากเราอยู่แค่ก้าวเดียวทั้งที่มันควรจะไปพร้อมๆกันได้อะไรประมาณเนี้ยมันมีความรู้สึกว่ามันเลยทำให้คุณเวลาคุณอยู่กับเขาคุณจะรู้สึกเหมือนแบบ เหมือน มันไม่คลิกอ่ะมันไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันจะเชื่อมกันได้คือแบบเหมือนมันเข้ากันไม่ได้อ่ะมันไม่เข้าแก๊ปกันอะอะไรประมาณเนี้ยมันไม่เข้าแก๊ปกันอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ มีอย่างอื่นที่ จะเดี๋ยวนะขอดูก่อน ถ้าพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีองค์ใดบ้างที่ช่วงนี้ถ้าคุณไหว้แล้วคุณขอพรแล้วคุณจะปังนะคะจะมีองค์พระยาครุฑ พระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราชพระยาพิชัยดาบหักนะคะแล้วก็มีพี่ไข่ด้วยพี่ไข่วัดเจดีย์นะคะแล้วก็จะมีเป็นพระแม่ ธรณีพระแม่คงคาหรืออาจจะเป็น นางกวักก็ได้นะคะอันนี้นะคือขอพร ให้ท่านช่วย นะคะท่านคือได้รู้สึกว่าคือขอพร องค์ที่กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วคุณจะปังอะไรประมาณนี้นะคะหรือหมายถึงเรื่องของการเงินของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้นราบรื่นขึ้นนะคะ อ่ะโอเคเรามาดูกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เอ่ยมาเมื่อสักครู่นะคะท่านอยากจะพูดถึงอะไรตัวคุณบ้างหรืออาจจะเป็นเทวดาประจำตัวของคุณก็ได้นะคะ ท่านอยากจะพูดอะไรถึงคุณบ้างท่านบอกว่าอยากจะให้คุณพักผ่อน ถอดปลั๊กออกจากตัวเอง ลักษณะเหมือนแบบวางเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดไว้แล้วก็เอาตัวเองออกไปชาร์จแบตเตอรี่คือพักผ่อนนะเป็นลักษณะเป็นการพักผ่อนนะคะ แล้วก็ ท่านบอกด้วยว่าร่างกายของคุณน่ะมีค่า คุณควรจะเลือกแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองสิ่งดีๆนี่อาจจะหมายถึงอาหารการกินก็ได้นะคะอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อคุณดูแลร่างกายของตัวเองนะคะ เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตสำนึกเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นรักตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ ท่านบอกว่า ตอนนี้ คือ เหมือนจิตใจของคุณน่ะ เหมือนมันแทบจะไม่มีที่ว่างสำหรับบางสิ่งบางอย่างเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มันล้นจนในตัวคุณแล้วคุณไม่ยอมปล่อยมันไว้อะคือคุณไม่ยอมปล่อยวางไม่ยอมทิ้งมันเพื่อให้สิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตท่านเลยบอกว่าให้คุณวางสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆในอดีตวางมันลงแล้วก็ เขาเรียกว่านะ นำแต่สิ่งดีๆใหม่ๆในชีวิตเนี่ยเข้ามา เป็นเหมือนการแบบเหมือนปรับจิตใจของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า คือตุลเนี่ยทุกครั้งเลยคือ จุดประสงค์ของตุลเนี่ยมัน ในเรื่องของการทำงาน เป็นปัญหาเรื่องของการทำงานแล้วก็การหาเงินเนาะท่านบอกว่าจุดประสงค์ของตุลเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการทำมาหากินหรอกแต่ภารกิจของคุณเนี่ย ที่ซ่อนอยู่เนี่ย ที่มีอยู่เนี่ย ภารกิจของคุณเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่านั้น นะคะ อาชีพของคุณหรือแรงบันดาลใจของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณมีจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมันไม่ใช่แค่การทำมาหากินที่คุณอยู่ทุกวันนี้หรอกอะไรประมาณเนี้ยคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากกว่านั้นและก็ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นคุณจงเดินหน้าต่อเดินหน้าต่อไปนะคะ เดินหน้าต่อไป สิ่งดีๆเนี่ยมันเกิดจากที่ คุณเป็นผู้กล้า กล้าที่จะโบยบินไปข้างหน้ากล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะเจอความล้มเหลวท่านเลยบอกว่าคุณเป็นคนที่กล้า กล้าที่จะเจอความล้มเหลวได้อะไรประมาณนี้นะคะ เป็น คุณต้องลุยอ่ะท่านบอกว่าลักษณะเหมือนแบบคุณต้องลุยอย่างเดียวอ่ะคุณต้องลุยนะคะลุยแล้วก็ เมื่อเรารู้สึกว่าเรารักหรือหวงแหนใครมากๆรู้สึกผูกพันกับใครมากๆก็ขอให้คุณใช้ใจนั้นนะผูกพันกับเขาไม่ใช่ อยู่กับเขาเพราะผลประโยชน์บางอย่าง ควรใช้ใจในการอยู่กับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นเหมือนความผูกพันอะความรู้สึกความผูกพัน ถ้าช่วงนี้คุณพูดมากจนเกินไป หรือบ่นมากจนเกินไป จุกจิกมากจนเกินไป ลอง เปลี่ยนจากการพูดเยอะๆ ลองมาเป็นผู้ฟังที่ดีบ้างนะคะ ลองมาเป็นผู้ฟังที่ดีบ้าง นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในชีวิตของคนเราล่ะ ล้วนแต่มีศักยภาพ ที่เหลือล้น คุณมีศักยภาพที่เหลือล้นมากๆนะคะ คุณทำได้มากกว่าที่คุณคิด คุณมีอะไรดีๆในตัวของคุณเอง คุณต้องเอาของดีของคุณนะคะออกมาใช้ นะคะ แล้วก็ อะไรนะ ท่านบอกว่า เมื่อที่คุณกล้าที่จะวางสิ่งที่คุณรักไว้เนี่ย วางไว้ข้างๆ แล้วคุณไม่ต้องสนใจมัน แล้วคุณก็เดินหน้าต่อไปข้างหน้า นั่นคือคุณกล้า แล้วคุณกล้าพอหรือเปล่าที่คุณจะวางสิ่งนั้นไว้ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไร แล้วคุณก็เอาตัวเองออกไปพักผ่อน เหมือนผ่อนคลาย คลายสมองนะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีพื้นที่ไม่เพียงพอสำหรับสิ่งนั้น สิ่งใหม่ๆนั้นมันก็จะไม่กล้าเข้ามา จะไม่กล้าดึงดูดพลังงานใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกล้าที่จะวางบางสิ่งบางอย่างลง แล้วก็เปิดสิ่งใหม่ๆ บางทีอ่ะเราเหมือนเราหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเดิมๆ เราไม่กลัวเราเขาเรียกว่านะ เรากลัว เราไม่กล้าที่จะแบบเจอ เขาเรียกว่า ไม่กล้าที่จะเปิดประตู ไป เจออะไรใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะเปิดหูเปิดตา เพราะความกลัวอยู่แต่ในกรอบมากจนเกินไป ท่านเลยบอกว่าออกไปพักผ่อนบ้าง แล้วก็วางมันลงซะ อะไรอะไรเก่าๆเดิมๆ วางมันลง พยายามมีพื้นที่ให้ว่างมากๆ เพื่อจะได้เติมเต็มสิ่งใหม่ๆเข้ามา ท่านเลยบอกว่าท่านเลยบอกว่าคุณน่ะไม่ต้องกลัวหรอกตุล ท่านน่ะอ่อนโยนกับคุณมาก มันเป็นภาพหมายความว่าท่านคอยใช้มือของท่านน่ะโอบอุ้มคุณเอาไว้อยู่ ท่านรู้ว่าคุณกลัว คุณเป็นเหมือนกระต่ายตัวน้อยๆอะค่ะที่แบบ innocent แบบบริสุทธิ์แบบไร้เดียงสามากๆ คือเหมือนกับแบบ แต่ละวันแต่ละวันมันเหมือนแบบเหมือนวิ่งเล่นตามทุ่งหญ้าอยู่ตลอดเวลา วิ่งเล่นตามทุ่งหญ้าตลอดเวลา แล้วบางทีมันไม่ได้คิดว่าจะมีภัยมาถึงตัวเอง ก็จะมัวแต่วิ่งเล่น จนวันหนึ่งแบบ ถึงจุดที่มันเหมือนภัยนั้นก็จะเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย ท่านก็จะมาช่วยคุณตลอดเวลา นะคะ และท่านก็บอกด้วยนะคะว่าตุล เรื่องของความรัก บางทีตุล รู้สึกน้อยใจกับเรื่องของชีวิตคู่บางคน มองไปคู่ของคนอื่นเขาดูมีความสุขแต่ทำไมคู่ของเรา เขาถึงได้บินจากเรา และเราก็ได้แต่เหลียวมองคู่ของเขาที่เขามีความสุข แต่คนของเราบินจากไปอะไรประมาณเนี้ย ท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวคุณเป็นคนที่สง่างาม คุณเป็นคนที่มีของดีอยู่ในตัวเอาของดีของคุณออกมาใช้ เอาของดีออกมาให้คนอื่นเขาได้รับรู้ว่าเรามีอะไรดีมีอะไรที่แบบ present ตัวเองออกมาค่ะประมาณนี้นะคะ present ตัวเองออกมา ท่านคอยอยู่กับคุณ คอยฟังเสียงคุณพูด ต่อให้ คุณจะบ่นเยอะแค่ไหนแล้วไม่มีใครอยากฟังแต่ท่านน่ะฟังคุณอยู่ ท่านฟังคุณอยู่ทั้งที่ท่านไม่จำเป็นจะต้องมานั่งฟังคุณพร่ำบ่น พรรณนาอะไรหลายอย่างให้ท่านฟังแต่ท่านบอกว่าท่านก็ยังต้องฟังเหมือนเดิมท่านก็ยังคงฟังคุณเหมือนเดิมต่อให้ไม่มีใครฟังคุณท่านก็จะฟังคุณเองอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ใจปล่อยไปตามลมอย่าต้านสายลม นะคะอย่าต้านสายลมอันนี้คือสิ่งที่ท่านบอก แล้วเรามาดูกัน ไพ่พระพุทธเจ้ากันบ้างนะคะท่าน อยากให้คำแนะนำคุณว่ายังไงบ้างนะคะ ท่านบอกว่า คุณน่ะ ดูแลคนที่คุณผูกพันด้วยความรัก ต่อให้คนคนนั้นเขาจะไม่เห็นคุณค่าของคุณอยู่ในสายหรือเขาไม่เห็นคุณอยู่ในสายตาอะไรก็ตามหรือใครจะคิดร้ายกับคุณแต่คุณไม่เคยคิดร้ายกับใครคุณก็ยังคงโอบกอดคนคนนั้นเอาไว้ด้วยความจริงใจด้วยความรัก คุณอาจจะรู้ว่าเอ๊ะญาติพี่น้องบางคนอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีสำหรับคุณ หรือเพื่อนอะไรนะ เพื่อน คนใกล้ตัวอาจจะคิดร้ายกับคุณแต่คุณก็ยังคงใช้ความดีของคุณนะคะโอบกอดเขาเอาไว้ ถึงเวลาที่ดอกไม้ของคุณจะบานแล้ว คุณน่ะ จิตใจของคุณน่ะบริสุทธิ์เหมือนดอกบัวนะ จิตใจของคุณกำลังจะเบ่งบานแล้วนะคะ การสร้างแผนระยะยาวของอนาคตคุณกำลังสร้างแผนระยะยาวของอนาคตให้กับตัวเองอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้ แล้วก็ สุดท้าย สภาพแวดล้อมของคุณนะคะ คุณจะอยู่สภาพแวดล้อมใดก็ตามสภาพแวดล้อมนั้นจะเป็นแรงผลักดันให้คุณเอาชนะกับปัญหาทุกๆอย่างได้บางคนอยู่ในที่ที่ มืดอับ มืดอับก็คือบางที อยู่ในกลุ่มของอโคจรหรืออะไรก็ตามแต่คุณก็ไม่เคยเอาสิ่งนั้นน่ะมาบั่นทอนตัวเอง คือคุณอาจจะแบบ สามารถหลุดจากวงจรนี้ได้ด้วยตัวของคุณเอง แรงผลักดันรอบๆตัวของคุณใครไม่ดีแต่คุณดีอะไรประมาณเนี้ย ใครจะทำให้คุณรู้สึกแย่แต่คุณไม่แย่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เนาะอ่ะนี่นะขอดูให้เพิ่มเติมนะคะ มีอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหม คุณเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วนะทุกวันพระ ทุกวันพระเลย ท่านมารับพรจากที่คุณยกบุญให้ทุกครั้งหรือเปล่า ท่านมารับนะ ท่านมารับสิ่งที่คุณยกบุญให้บางครั้งท่านบอกว่าคุณรู้ว่าท่านรู้ว่าคุณเหนื่อย มีบางอาทิตย์ที่จะต้องไหว้พระทุกวันพระคุณจะรู้สึกเหนื่อยแล้วเหมือนคุณล้าเหนื่อยจากการทำงานเหนื่อยจากการ หาเงินหรือเหนื่อยจากการดูแลคนในบ้านคนในครอบครัว คุณเหนื่อยแค่ไหนคุณก็ ไม่คือถ้าถามว่ามันอิดออดไหมว่าแบบไม่อยากมือวันนี้มันเหนื่อยจังเลยไม่อยากไหว้แต่คุณก็ยังแบบลุกขึ้นมาไหว้อะ คุณเหมือนคุณ เหมือนมีความอดทนแบบ ฮึดสู้อะฮึบขึ้นมาสู้อะไรประมาณนี้แบบเฮ้ยวันพระต้องไหว้เหนื่อยแค่ไหนต้องลุกขึ้นมาไหว้อะไรประมาณนี้คุณจะเป็นแบบนั้นนะคะคุณเก่งแล้วก็ท่านได้รับบุญในสิ่งที่คุณ ถวายนะคุณถวายอะไรท่านไปท่านได้รับหมดนะคะ ท่านได้รับหมดแล้วก็ท่านบอกด้วยว่าช่วงนี้กำลังคิดที่จะทำอะไรอยู่ถ้ามีใครมาชักชวนเป็นเพศชายถ้ามีเพศชายมาชักชวนให้คุณไปลงทุนหรือทำอะไรก็ตามอาจจะมีผลประโยชน์ มาหลอกล่อให้เราแบบเฮ้ยลองสิเอาไหมอะไรประมาณเนี้ยทำไหมอะไรประมาณเนี้ยถ้ามีใครมาชวนเป็นเพศชายก่อนนะให้ปฏิเสธไปก่อนนะคะท่านบอกท่านเตือนแบบนี้เลยนะให้ปฏิเสธไปก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณจะลงทุนหรือทำไปน่ะมันจะเป็นแบบเหมือนลอยอ่ะเหมือนแบบเป็นลม เหมือนลมเหมือนลมเรียกว่านะ เหมือนแค่ลมปากอ่ะมันไม่มีอยู่จริงอะไรประมาณนี้อย่า หลงเชื่อคนง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนที่เคยรู้จักกันมาอาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่แบบเข้ามาชักชวนคุณให้ลงทุนหรือทำอะไรก็ตาม ให้ชะลอก่อนหรือปฏิเสธไปก่อนนะคะโอเค เคล็ดลับสำคัญง่ายๆ การขอพรหรือไปไหว้หรือมูให้ประสบความสำเร็จเอาตัวอย่างที่น่าทำเป็นประจำอยู่แล้วทุกครั้งที่คุณจะไปให้คุณยกบุญให้ท่านก่อนยกบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะไปไหว้ แล้วก็มีศีลห้าก่อนที่จะไปไหว้ท่านศีลห้านี้น่ามีเป็นประจำอยู่ทุกวันอยู่แล้วศีลห้าไม่เคยขาด แล้วพอเนี่ยจะไปไหว้เนี่ยน่าจะยกบุญให้ท่านก่อนแล้วค่อยขอพรแต่บางทีน่ายกบุญให้ก่อนแล้วน่าก็ไม่เคยขอพรนะจะไม่ค่อยได้ขอพรว่าขอให้ได้นู่นได้นี่มีแต่จะยกบุญถ้าอยากจะให้อะไรคือ บางทีก็คิดว่าแบบถ้าอยากให้อะไรก็คือให้ไปเถอะอะไรประมาณเนี้ยแต่บางที เราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันต้องขออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันถึงจะได้อะไรประมาณเนี้ยยกบุญให้ก่อนเราวันนี้เราทำบุญอะไรมาเราสร้างความดีอะไรมายกบุญให้แล้วค่อยขอพรท่านแล้วค่อยตามด้วยการ ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร นะคะที่อาจจะเป็นอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันที่เราเคยล่วงเกินอะไรประมาณนี้นะคะลองทำแบบนี้ดูนะคะแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือเคล็ดลับแต่ก่อนที่จะไปคุณต้องมีศีลห้านะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เป็นสิ่งดีๆที่เอามาฝากกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ